จบ volume 2 กันไปไม่นาน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะได้รับชมตอนจบของ Stranger Things ซีซั่นที่ 5 ที่จะมาในวันปีใหม่กันแล้ว ซึ่งในตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 7 ของซีรีส์เนี่ย ก็ได้เฉลยความลับที่เราสงสัยกันมานานแล้วครับ ว่า Upside Down หรือโลกกลับด้านที่เราเห็นกันเนี่ย ก็คือรูหนอนที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างโลกมนุษย์ และอเวจี หรือ The Abyss โลกที่เหล่าสัตว์ประหลาดต่างมิติต่างอาศัยอยู่ ทั้ง Mind Flayer Demogorgon หรือเถาวัลย์ที่เลื้อยเข้ามาใน Upside Down ซึ่งพี่น้องดัฟเฟอร์ผู้สร้างซีรีส์เองเนี่ยก็บอกว่าคนที่สร้างโลก Upside Down นี้ขึ้นมาก็คือตัวของแอลนั่นเองครับ นับตั้งแต่วันที่เธอเนี่ยได้เปิดประตูมิติในปี 1983 จากการสั่งการของดรเบรเนอร์ในการค้นหาเฮนรี่ ซึ่งโลก Upside Down เองนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับส่วนผสมของโลกทั้งสองครับ ทั้งเมืองฮอว์กินส์ที่กลับด้านที่เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้น ผสมผสานกับความมืดมนของ The Abyss มันเลยออกมาเป็นแบบที่เราได้เห็นกัน โดยที่จะมีสสารมืด หรือสสารพิสดารคอยเป็นเหมือนกาวที่ยึดเหนี่ยวโลกของทั้งสองใบเอาไว้ครับ ซึ่ง The Abyss หรือชื่อเดิมคือ Dimension X เนี่ย เป็นโลกลี้ลับที่ยังเต็มไปด้วยปริศนา แต่เรารู้แล้วครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยคือที่อยู่ของเหล่าสัตว์ต่างมิติ ที่กำลังเข้ามาลุกรานโลกมนุษย์เข้าไปทุกที โดย The Abyss นี้ถ้าเราเรียงตามไทม์ไลน์นะครับ มันได้ปรากฏตัวครั้งแรกจากเหตุการณ์ USS Eldridge ที่หายไปอย่างลึกลับในปี 1943 จาก Philadelphia Project ที่เขาว่ากันว่าเรือลำนี้เนี่ยมันหายไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดในโลกจริงของเรานะครับ โดยทาง Stranger Things เนี่ยได้เห็นโอกาสนี้ ก็เลยหยิบเอาเรื่องราวของเรือ USS Eldridge ที่หายไปมาใช้ในเส้นเรื่องของซีรีส์ ซึ่งเขาบอกกันนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยหลุดหายเข้าไปใน Dimension X หรือ The Abyss และเมื่อกลับออกมามีเพียงกัปตันเบรเนอร์พ่อของดรมาร์ตินเบรเนอร์ที่รอดชีวิตกลับมาได้ครับ ซึ่งการที่ไปอยู่ในต่างมิตินั้นเนี่ยส่งผลให้เลือดของคุณเบรเนอร์เนี่ยเปลี่ยนไป และทางดรเบรเนอร์ก็พยายามที่จะเลียนแบบการทดลองนี้อีกครั้งภายใต้ชื่อโปรเจกต์เนวาดาแต่เจ้ากรรมครับดันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยที่เป็น spy ให้กับโซเวียต เขาได้ขโมยเทคโนโลยีนี้หลบหนีไปยังถ้ำที่เนวาดา ซึ่งหากใครได้ดูตอนที่ 6 ของซีซั่นที่ 5 แล้วเนี่ย จะได้เห็นฉากที่แม็กซ์และฮอลลี่เข้าไปค้นหาทางออกในความทรงจำของเฮนรี่ จากนั้นเนี่ยพวกเธอก็ได้เจอนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่บาดเจ็บนอนอยู่ เขาได้กอดกล่องใบหนึ่งเอาไว้ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเทคโนโลยีการวาร์ปเข้าไปสู่ The Abyss นั่นเอง และระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับเฮนรี่คริวในวัย 8 ขวบ ที่มาสำรวจที่แห่งนี้ และก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกนักวิทยาศาสตร์คนนี้ยิงที่มือ แต่เฮนรี่เองเนี่ยก็ได้ตัดสินใจฆ่าเขาเพื่อป้องกันตัว ซึ่งจริงๆเนี่ยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของเฮนรี่ก็เคยได้ถูกคุกคามจากเงามืดปริศนาอย่าง Mind Flayer มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ มันคงจะจับได้ว่ามีผู้ใช้พลังจิตอย่างเฮนรี่ก็เลยอยากที่จะใช้ประโยชน์จากร่างเขา และเราตัดกลับมาในซีรีส์นี้ เราจะได้เห็นเฮนรี่เปิดกระเป๋าออก และในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่าต่อใช่ไหมครับ ฉากนี้ในตอนที่ 6 ของซีซั่นที่ 5 แต่ว่าในรูปแบบของละครเวทีเนี่ยมีการเล่าในแบบนี้เต็มๆเลยครับ โดยตัวของเฮนรี่เนี่ยถูกส่งเข้าไปอยู่ใน The Abyss นานถึง 12 ชั่วโมง ซึ่งการเข้าไปอยู่ที่นั่นนานๆเนี่ยส่งผลให้กรุ๊ปเลือดของเขาเปลี่ยนไป และเมื่อเฮนรี่กลับมาจาก The Abyss เขาก็มีท่าทีเปลี่ยนไปด้วยครับ เหมือนกับโดนอะไรบางอย่างสิงอยู่เลย ครั้งต่อมาเนี่ยก็คือครั้งที่เฮนรี่ถูก Eleven หรือ L ส่งไปยัง The Abyss อีกครั้งในปี 1979 และการหลุดไปในรอบนี้ทำให้เขาถูกฟ้าผ่าจนร่างกายเนี่ยเละเทะไปหมด และดูเหมือนว่าการที่ได้มาอยู่ที่นี่นานเข้า ก็คงจะทำให้รูปร่างกายภาพของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยครับ เมื่อเฮนรี่คริวกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดอัปลักษณ์อย่างเวกน่าอย่างสมบูรณ์แบบ และเขาเองก็ได้ร่วมมือกับ Mind Flayer เพื่อวางแผนครอบครองโลกและล้างบางมนุษย์ ซึ่ง The Abyss เนี่ยเป็นดินแดนลี้ลับที่ยังไม่เคยมีมนุษย์ไปสำรวจ ที่นี่เนี่ยมีเจ้าดีมอกอกอนอาศัยอยู่ รวมไปถึงอนุภาคมืดอย่าง Mind Flayer ที่มันอาจจะเป็นบอสตัวจริงของเรื่องราวมาโดยตลอด และหากใครย้อนกลับไปดูในซีซั่นที่ 4 เนี่ย เราจะเห็นบทสนทนาของลูคัสและดัสติน ว่าใครกันที่คิดจะครองโลก คำตอบก็คือ Mind Flayer และเวกนาคือนายพลระดับสูง ส่วนดีมอกอกอนคือลูกกระจอกนั่นเองครับ
แล้วใครที่เรารู้ว่าอยากยึดครองโลกล่ะ
ไอ้ Mind Flayer
ซึ่งแน่นอนหลังจากที่ทุกคนรู้กันเนี่ย หลายๆ ตอนของ Stranger Things แม้จะดูเป็นการพูดไปเรื่อย แต่มันก็เป็นการ foreshadow ไปแล้วหลายๆ ฉากครับ ซึ่งจากข้อมูลในละครเวที The First Shadow และหลายๆ สิ่งที่กำลังโยงใยเข้ามาเนี่ย ทุกอย่างกำลังจะบ่งชี้ไปว่าเจ้า Mind Flayer นี่แหละครับ คือ Last Boss ที่แท้จริง ทั้งการสิงและสั่งการเฮนรี่ตามแผนตัวเอง เพื่อยึดครองโลกมนุษย์ และบางทีเนี่ย ตัวของเฮนรี่หรือว่าเวกนาอาจจะไม่ได้มาทำด้วยตัวเอง แต่เป็น Mind Flayer มาโดยตลอดครับ ที่ใช้เขาเป็นเหมือนกับภาชนะเพื่อแผนการของตัวเอง จากนั้นเนี่ยในตอนที่ 7 ของซีซั่นที่ 5 เราก็ได้ทราบกันแล้วว่าเหล่าเด็กๆได้ถูกจับตัวมายังที่ The Abyss และเมื่อฮอลลี่ตื่นขึ้นมา เธอก็ได้พบว่าเธอและเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในรังของเวกนาครับ ซึ่งเมื่อเราเห็นจากลักษณะภายนอก มันค่อนข้างที่จะน่าขนลุกไม่เบาเลย มันเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับขาของอะไรบางอย่าง และภายในของมันเนี่ยดูไม่น่าจะใช่โครงสร้างของอาคาร แต่ดูเป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตซะมากกว่าครับ ซึ่งจะมีเขี้ยวงอกออกมา มีลักษณะข้างในเนี่ยเหมือนเป็นปาก ซึ่งไอ้นี่แหละครับที่ผมคิดว่าสิ่งนี้คือร่างเนื้อที่แท้จริงของ Mind Flayer FYI ไว้ก่อนนะครับ เหมือนกับว่าซากของเจ้านี่เนี่ยจะมี reference มาจากปราสาทใน The Dark Crystal หนังเรื่องนี้เป็นโปสเตอร์ที่ปรากฏอยู่ในตอนแรกของ Stranger Things ซีซั่นที่ 1 ด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็น Easter egg ที่หลุดออกมาได้แบบเฉียบขาดมาก ซึ่งท้าความก่อนนะครับที่ผมคิดแบบนี้ เพราะว่าหากเราดูรูปร่างของเจ้า Mind Flayer มันเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับแมงมุม ซึ่งแมงมุมใน Stranger Things ก็มีการพูดถึงอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่แมงมุมแม่ไม้ดำที่เฮนรี่ไปเจอที่บ้าน และมันทำให้เขาเนี่ยหลงไหลในความเป็นผู้ล่าของมัน ส่วนในซีซั่นที่ 3 อสูรร่างเนื้อสุดแหวะที่เราได้เจอเนี่ย ก็คือ Mind Flayer ที่เข้าสิงร่างคนแล้วก็หลอมรวมร่าง กลายมาเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ และมันมีชื่อเล่นว่า Spider Monster ครับ ซึ่งเราสังเกตกันที่ซากของมันนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ย มันจะมีขาทั้งหมดประมาณ 12 ขา ซึ่งอนุภาคของ Mind Flayer ก็มีประมาณ 12 ขาเช่นกัน และเมื่อเราลองซูมกันไปที่บริเวณตรงนี้กันครับ มันจะมีลักษณะคล้ายกับหัว มีตาสีแดงหลายตาเหมือนกันคล้ายกับแมงมุม ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ ว่าเจ้านี่ไม่ใช่ปราสาท แต่เป็นซากของอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆ และส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เราเห็นกัน แมลงหรือว่าแมงมุมที่ตาย มักจะหงายท้องครับ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าอนุภาควิญญาณของ Mind Flayer อาจจะกำลังต้องการที่จะฟื้นคืนร่างเนื้อของมันอีกครั้ง ผ่านการใช้พลังที่หลับไหลอยู่ของเราเด็กๆทั้ง 12 คนที่ถูกจับตัวมา เพื่อยึดครองโลก โดยเราเนี่ยจะได้เห็นเวกนาก็กำลังชาร์จพลัง หรือกำลังเชื่อมต่อกับเด็กๆอยู่ จากนั้นเนี่ยจะมีบางอย่างที่กำลังเต้นตุ๊บๆอยู่ข้างบนเหนือหัวเวกนา ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนของหัวใจของมัน ที่กำลังจะกลับมาเต้นอีกครั้งก็ได้ครับ และหากเจ้านี่เนี่ยเป็น last boss ที่แท้จริง ก็พอที่จะเข้าทางทฤษฎีของ Thessalhydra หรือ last boss ใน D&D เลยก็ได้ครับ ที่เด็กๆเนี่ยเล่นกันในตอนจบของซีซั่นแรก ประกอบกับภาพวาดมังกรหลายหัวของวิลในซีซั่นที่ 4 ที่เป็นเหมือนกับการบอกใบ้เอาไว้แล้ว เท่ากับว่าภารกิจครั้งนี้ของเราเด็กๆเนี่ยดูจะไม่ง่ายแล้วล่ะครับ พวกเขาเนี่ยจะต้องสู้กับ last boss ตัวมหึมาตัวนี้ อีกทั้งยังต้องทำลาย Upside Down เพื่อตัดขาดการเชื่อมต่อกับ The Abyss จริงๆเนี่ยจะว่าไปร่างแมงมุมของ Mind Flayer ถ้าเกิดว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นจริงๆนะครับ มันก็คงไปคล้ายกับอิดเหมือนกัน เพราะว่าอีกร่างหนึ่งของ Pennywise ก็เป็นร่างแมงมุมเหมือนกัน เอาไปเอามาเนี่ยซีซั่นนี้ของ Stranger Things แอบคล้ายกับอิดไม่เบาครับ ซึ่งถ้าหากทฤษฎีนี้ถูกต้อง หากเฮนรี่ไม่ใช่คนเลวแต่แรก แต่เขาเนี่ยถูกบงการโดย Mind Flayer มาโดยตลอด เฮนรี่จะหาทาง redemption ตัวเองหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของเฮนรี่เองก็มีความชั่วร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ Mind Flayer เนี่ยก็เข้ามาเป็นตัวช่วย ซึ่งจริงๆในละครเวทีเนี่ย ก่อนที่เขาจะเข้าไปใน The Abyss เฮนรี่เป็นคนดีนะครับ แต่เมื่อเขามีความสามารถในการอ่านจิตใจได้ว่า ครอบครัวไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้อนรับเขา บางทีตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนและการแตกสลายภายในของตัวเฮนรี่ทำให้เขากลายมาเป็นจอมมารร้ายไปด้วยเลย และยอมจำนนให้กับ Mind Flayer จริงๆเนี่ยถ้ามาแบบนี้ วิธีเดียวที่จะหยุดเขาได้ ก็คือการดึงเขากลับมาจากความทรงจำอันเลวร้าย ที่อาจจะเป็นทีของแอลที่จะสามารถหยุดเฮนรี่เอาไว้ เหมือนกับที่เธอเนี่ยได้เคยดึงสติของบิลลี่กลับมาได้ในซีซั่นที่ 3 นั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีของผม อาจจะถูกต้องหรือไม่ก็ได้ ยังไงเนี่ยรอติดตามความจริงในวันที่ 1 มกราคมนี้นะครับ ว่าจะลงเอยยังไง และทุกคนล่ะครับ คิดว่าในตอนจบของ Stranger Things ซีซั่นที่ 5 จะลงเอยยังไง จะหาบทสรุปของตัวละครแบบไหน ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ รอติดตามตอนจบของ Stranger Things ซีซั่นที่ 5 ในตอน The Right Side Up ความยาว 2 ชั่วโมง 8 นาที ดูพร้อมกันได้ 8 โมงเช้าทาง Netflix ครับ